ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้ หัวไขควงนะครับ ที่มันไม่มีเหล็กดูดนะครับ มันไม่สามารถนะครับที่จะดูด น็อตได้นะครับ จับน็อตไม่แน่นนะครับ ผมเวลาเราจะยิงน็อตติดกับผนังนะครับ ซึ่ง มันจะคอยหลุดร่วงอยู่ตลอดเวลานะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งมันไม่มีเหล็กดูดนะครับ เวลาเราจะยิงเนี่ยมันจับ ติดไม่อยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับนำผ้าเทปนะครับมานะครับ ทำการใส่ไปที่ หัวสกรูนะครับ เนี่ย ทำแบบนี้นะครับ ใส่ไปเลย แทงให้ทะลุนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วนำมาหุ้มที่ปลายไขควงนะครับ แบบนี้เลย ซึ่ง ถ้าเราทำงานแบบนี้นะครับ ในที่แคบๆนะครับ เนี่ยเราจะทำงานแบบ ถนัดมากเลยนะครับ ยิงยังไงก็ ไม่หลุดนะครับเขย่ายังไงก็ไม่หล่นนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ง่ายมากครับ ทำแค่นี้เอง ก็ยิงได้สะดวกสบายครับ อ๋อเรายิงเสร็จนะครับ เราก็ดึงออกนะครับ เห็นไหม ง่ายๆแค่นี้เองครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า บ้านใครนะครับที่ไม่มี ปลายไขควงที่เป็นเหล็กดูดนะครับ มันดูด ไม่สามารถที่จะดูด น็อตสกรูได้นะครับหล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ